ต้องเจอธรรมะกระตุกจิตกระชากใจซะหน่อยละมั้ง ช่องแชท สวัสดีครับท่านผู้เจริญ กูจะแก่แล้วกูจะแก่แล้วนะไอ้เหี้ยกูจะแก่แล้วนะไอ้เหี้ยแต่กูยังคอยแข็งคอยแข็ง แต่กูยังคอยแข็งคอยแข็ง กูจะแก่แล้วนะกูจะแก่แล้วนะกูจะแก่แล้วนะกูยังคอยแข็งคอยแข็ง กูยังคอยแข็งคอยแข็ง double ตดตดสองที คนเราเนี่ยทำไมตดแล้วมันจะตายตดมันออกมาอย่าไปอั้นท่านผู้เจริญเลือดลมดี double ตด กูจะแก่แล้วนะไอ้เหี้ยแต่ว่ากูจะโคเขโคเข สวัสดีท่านผู้เจริญทั้งหลาย วันนี้ก็มีพี่แอปเปิลบูคนสวยของเรานะพูดตามฟังแล้ว
กูได้แก่ให้เหี้ยแต่ว่ากูคุยเขคุยเข
ไอ้นี่มันดูเยอะ
<laughs> ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญาใครจะไปเลียของหมาเลียของแมวแต่กูจะชอบเลียของคนเพราะว่ามันหอมดี
งั้นเราต้องค่อยย้
แจ็คแบกเราด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ว่ามัน
ได้เพื่อน
พับแน่เลย
พี่แอฟ ถ้ามันหงุดหงิดอะถ้าฝั่งนู้นมันโคเขโคเขนะพี่แอฟด่าได้เลยนะ
ได้
ไม่ต้องเกรงใจนะ
ปลุกความหัวร้อนในตัวคุณโดนดึง มากต่อกันไป มันจะตายหนูถอยมาหน่อย
ขาบ้านขาบ้าน
เฮ้ยพี่เฮ้ย
เดี๋ยวรับไว้ให้เอง
ตามมันเจ็บมากเข้าแดงได้ด้วย
เขาออกเลนมึงเขาเลนเขาเลนเขาเลน
ได้
ไปไปไปกำลังไป
ท่านผู้เจริญมาดิ เดี๋ยวก็โดนหรอกเดี๋ยวก็โดนหรอกนะท่านผู้เจริญ เดี๋ยวก่อนเอาออกก่อน
ไอ้เหี้ยฟิก
ฆ่าซะดีมั้ง สงสัยต้องฆ่าอย่างเงี้ย
ไม่ทันว่ะ
อุ้ยตึกกันนะ
สงสัยต้องฆ่า
ส่วนมาตอด
เฮ้ยแกก็ตายแล้วครับ
ฮะ
งั้นซ้ำเหรอ สวัสดีท่านผู้
เอาได้
เชี่ย
เจริญ
มึงตีเลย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 
คุยมันหายไปไหนอะ
ดื่มฟิกดื่มฟิก
โธ่โธ่เกือบได้แล้ว
สวยตอด
ผู้มากไปด้วยปัญญา
โอ้โห
มันสี่ด้วยแหละมันก็เลยแบบยิกเรียกยักษ์ขึ้นมาหน่อย
ขโมยคลิปขโมยคลิปขโมยคลิป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้ตอดคีบบักว่ะ
ขโมยคลิป
แก
มาไม่ถึง
มันเป็นท่านผู้เจริญหรือเปล่า
เฮ้ย
ใช่มันเป็นท่านผู้เจริญผู้มากไปด้วยปัญญา
ได้อ้าว พี่มาร่างแล้วฟัง
เข้ามาเลยเข้ามาเข้ามา
มันลงมา
เราไปจอยล่าง
ว้ายเต็มเยอะมากมันเยอะมันเยอะ
ครับ
โดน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 ลากโดนลาก
หนี ก่อนที่มันจะดูดหนีไปเข้าไป
พี่
ที่นี่โคตรแรงเลยลิเลีย
แอฟรอดไหม ออกไป
เออ
ต่อที่ไหนต่อที่ไหนตายละเฮ้ยมันตายมันตาย
ลิเลียโคตร
เออ
เอาไปให้หมดเอาไปจากบ้านฉันเอาไปจะเอาไปเอาไป
ระดับ
มา
แม่ง
ไปไปซะ
คือ เฮ้ยระวัง
ไม่แตกไม่แตก ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกมาโอ๊ยกลัวแล้ว
2วิ
เพราะว่ากูน่ะโคเขโคเข
4 นาทีแล้ว
โคเข
ริมริมริมเอาได้ปะ
โอ้ยเชี่ย
ล็อกริม
สวยพี่แอฟโอ้โห
สวยจัด
เกินไป
ยอด
เฮ้ยไอลำตัวนี้ปกติเราแทงเนี่ยไม่ค่อย
ตีป้อมตีป้อมได้ตี
แตกครับแตกกลางแตก
เฮ้ยไปรับหน่อยดี
ไอ้เหี้ยเอ้ยไปรับไม่ทันว่ะ
หนูถอย
เฮ้ยได้ตีป้อม
ตัว
โคเขโค
ลาก
ไอ้เชี่ยตาย
เขโอ้ โอ้ยโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วยิงสู้ยิงสู้เพราะว่ากูน่ะโคเขโคเข ตามมาดิ ไปแย่ล่ะสโลอ้า ตายตายด้วยกันโคเขงด้วยกันเลย
ไหน
เฮ้ยเราต้องไปไหนเนี่ยออมสิน
กลางกลางกลางไอ้โอ๊ตดูกลางเว็บนึง
กูจะตายป่าวะ
โอ้ย
เฮ้ยกูกำลังไป
มันเอาเราแล้ว
เราล็อกอยู่เราล็อกอยู่
โอ้
นี่ไงอีตัวเนี้ยปัญหา
สวยพี่
ลิงมาลิงมา
ลิงลิงลิงเหรอ
อุ้ยโดนเอ็กซ์คิว
โอ้ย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 
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
อ
ยิงมาหมดแล้ว
มันหมดแล้วมันดูดไปแล้วมันดูดไปแล้วมันดูดไปแล้ว
ฟาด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 
เฮ้ยนี่ไง ฟางยิงตัวนี้ตัวหลัง
เนาะ
ยิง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 โอ้ย
ตัวนั้นแหละ
กูฟิกตามเลย
ไอ้แจ็ค
โมโหมากโมโหมาก
ไอ้นี่มันอยู่ในป่าเล็ก
โมโหมาก
ให้เข้าป่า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 
หายไปไหนโอ้หายไปไหนมันหายไปไหนวะ
มันหายไปไหนวะ
มัน
มันกลับทางมัน
หลอก
แย่เลย
หายไปไหน
มันน่าจะมีมันน่าจะมีไอ้
นี่มันอยู่หลังนี่มันอยู่หลังนี่
โอ้ย
ไอ้มันอยู่หลังเนี่ย
เฮ้ยมันลุมพี่แอฟ
ไม่โดน
ล็อกเมด
ล็อกเมนแล้วฟัง
ทำไมโอ้ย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 
สวยเมนตายเมนตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาต่อปะล่ะ
ไอ้เชี่ย
ระวังนะ
อยู่ล่าง
ลิงอยู่ล่างนี่หว่าไอโอ๊ตกลับเลย
ข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยการตาย
ว้าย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 ฟาดฟาด
วอด
ลิงไปนะเขาจะไป
นี่พี่โดนดูดปล่อยเลยทิ้งเลย
ลิงกลับนะลิงกลับนะ
ระวังนะระวังนะ
ว้ายหนีก่อนหนีโอ้
ลิงกลับไปอย่าเดินแยกกันเดินแยกกัน
โอเค
เกิดอะไรขึ้นครับ ท่านผู้เจริญผู้มาไปด้วยปัญญาโอ้ยดึงคอย
ระวังมันดูดนะ
เฮ้ยหูจับเอรันดอร์ได้นะ โหเสียดาย มันคุกแม่นจังวะ
โอ้ยโดนทุบโดนหลอกทุบ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายตายไหมตาย
โอ้ยตายสองไอ้มันตาย
เลย
ตายหมด
สองลูก
คด
เราตายหมด
ไอ้ไก่หมด
ีพลิก แต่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 
แม่อาถรรพ์เกมแรก
คดีพลิก
ธรรมะ
มาว่ะ
กระตุกจิตกระชากใจ ตีฉิก